บ้านใช่ไหม เบิ่งไปเบิ่งมากับมันคือผอ <laughs> อาจารย์จอยเจรวัตรจมไปน้ำทางที่แม่บ่ได้เข้าบ้านจักเทียโอ้เฮาก็มีตาล่ำเนาะบ่ได้ล่ำจักเทียเนาะหัวหน้าพะนา <laughs> โอ้เจ้าก็ขึ้นฮอดเลี้ยงนั่นอยู่ที่สันดอกโอ้เว้าเล่นไปซะละเนาะเอาไปเอามาก็ขึ้นเหลือตนเจ้าของหมู่เขานอนกับบ่ได้นอนแม่เอ้ยหมู่เพิ่นนั่งกับบ่ได้นั่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาเดาอยู่ซุมือ เอวจนสิ้นแต่ขนาดบ่มีงานมือหนึ่งไปพักนอนอยู่เฮือนอยู่ซื่อๆเอวก็ยังอยู่จังสี่จังสี่อยู่เอวมันสิ้น <laughs> อ้าวเมื่อดีถือว่าบุญหอดยอดเกี่ยวบุญไหลสายใหญ่บุญไหลสายยาวบุญบ่หอดยอดบ่เกี่ยวบ่ได้มาหาพ่อแม่พี่น้องหมอลำดีก็นี่พี่น้องกระจ้างได้บ่อึดดอกดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าบุญบ่หอดเด้เลยบ่ได้มารวมเสียบซองสลองงานในมือนี้เป็นงานหยังบุญหยังละบัดเนี่ยเขาบ่ทันได้คุยกันอยู่เนาะรับไผรับมั่นมาหอดงานกระตื้นขึ้นแต่งหน้ากินเขาเราก็ขึ้นเวทีนี่คือนาทีแล้วก็ถือว่าเป็นรวมเป็นส่วนหนึ่งในการในงานของพ่อแม่พี่น้องหมอลำกรประยุกต์ร่วมสมัยบัดนี้แม่ ร่วมสมัยแบบใดหมายถึงเพลงเก่าก็มีน้ำเพลงใหม่ก็มีพร้อมแต่ว่ากับว่าขาดเสียงแค้นซึ่งสืบไปซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามเพิ่นว่าได้ยินเสียงแค้นห่าวดังมาเสียงยาวๆอ่อนซ้อนเด้น้องพีเป่ามาหลายร้อยปีสมัยใดมองบ่โหผู้ใดเริ่มเป่าแค้นแต่ว่าแต่ก่อนกี่มีเท้ากำกาดำไปเล่นสาวนั่งรุ่นนี่เป่าไปแค่น้อยกาดำเป่าไล่สอยสุดสะเนียนเล่นเตะก่อนหรือหลังพุทธกาลละอีเมตอนนี้ยังบ่โหบ่ไหนแท้แน่นอน คนอีสานเฮานี่ยินเสียงแค้นแล้วอยากฟ้อนอ่อนซ่อนมวนนอนหูเด้นอ หลายสมัยหลายคู่กับหมูหมอแค้นเอ่ยเป่าทั้งยาวทั้งเตยสีท่านหนอนจอนเข้าใส่เป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยินเสียงแค้นแล้วอยากฟ้อนใจห่าวเนี่ยบ่นอข้าได้ยินเสียงแค้นแม่ใจห่าวบ่แม่ถ้าได้ยินเสียงแค้นแล้วขึ้นอยากฟ้อนมวนในหัวใจก็ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์จอยเกียรติวัฒน์อีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องครับเอ้ยนี่ล่ะผู้สิถือเลขงวดสิมา <laughs> เอาบอดีไวอ่อยย่อคู่สะก้อนครับว่าละเลขฟังเสียงลำเสียงแค้นนี่แม่ เอาละฮานี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วฮานี่จังว่าคุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ให้เด้อแม่ไอมาปลุกมาบังไอมากัง มาเหลื่อม ในคืน โอลานอ นอคุณ เอ๋ย เอาละฮะดีจังหวัดสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วทาไว้บาทบังคมขอให้สมใจเนื่องปูที่มารับรองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ฟ้าปุลิงเยี่ยมพอลุง ขอให้คุณโนเจ้าคู่บ่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลี่ยมกังลาตัวข้าพุนลำให้นำทางข้าปะในทำอย่าพลาดสาธุเด้อขอให้นักปราชญ์เจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอมองลาสมองของข้าด้วยแววไว้อะไรเลื่อนเมื่อนาเดแม่เมื่อนาที่แม่นั่งผู้ไหลเลี้ยวเลงเลี้ยวสาธุเด้อลำอยู่วัดก็อย่าให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็อย่าให้เป็นบาไปมาหอมข้าพระดาไว้ใส่ซองลาสาเด้อคุณได้ให้สมองผู้ข้าพระนาคาเจ็บเล่นให้ได้ยินแม่นลำข้าบักโชคลำนักแก้วสาธุเด้อขอให้คิดหอดหนอตาพองเท่าตัวจะบังควรให้ฟังจินมาละกูพระธรรมคำเหลี่ยมให้ดันเด้อให้มาเทียมปูข้ายานี่เป็นทางกายโอ้ให้ได้กระสุมผู้ดังใจป้องขอให้ได้กระสุมดังใจป้องให้สมองทางไหลไปเรือป่าประตุมจริงอย่าได้มีคันของผู้เดียวใดละจะกังเตียนเดิมไม่อ้างใดกาใดก็ไม่ดูบ่ถอยทางหัวกินหันดันน้อยปะถอยต่ำเกินคนให้เด้อเมลามาสุขควันเข้าผู้ที่มาลำลงละสมองของข้าด้วยใบปลามันเล่นคนเดิมแม่ผู้ใดเด่นดักแต่ผู้ปุ่งกวางบ่อบ้านนับเตดันผู้ข้าไหลแข็งทางใดนำเต้นดักผู้ข้าไหลแข็งทางใดพอนั้นเด้อละอย่าเกินโชคใจเลี้ยงกับพอลำลงละบะคุณทำจะผู้เยี่ยมกายกายาแดกห่างขอให้มาเลี้ยงกังข้าตัวขาผู้ลำ สาธุ สาธุหลวงปู่เขียนเฮาก็คือกัน ลูกบ่ท่านได้ไปไหวอยู่บ่หกจัก <laughs> เป็นลูกไส้ลานอนตื่นสวยก็โม เอาเด้อพระเอลาแม่มือในเป็นละมันเต่าผู้เอาบุญคุณพอโคนมาซ้อนเน่นผู้ติ่มคุมกวสนามคุณเด้อพอโคนและมาจังนามของอโหโซบุญเดชตาคุณของผมมาที่มานำมันอดีมานำดีมาและผู้โกก็เสียเด่นดังรอเด้อเวลาตาฟังต่อมือตาคอยจองใส่บุญมาจ้างผมแม่นใดและผู้เฒ่าแก่กาดีใจแม่นไผ่ไผ่เดกาเย็นดินดกกระโปกเจงาตินสาได้เกียรติโคนโกโซลำสมวนสมควรเดิมพี่น้องสิมาเร็วเจียวฟังคักคักเด้อพวกเจ้ากะเบินแสนได้สินเดิมพอลาจะไต่ไผ่หลังกะบ่ได้ฟังลำหน่อยลำไม่ไปได้ฟังลำขอประสิปีกะบ่เปิดหุ่นเดิมแม่หุ่นจะเกิดจังพอมาเย็นน่ะคอยเตือนละยามผู้ละมาฟังแม่นอยู่นี่ผู้ใครแน่บุญลายผมโชคใจผมโชคใจมาขึ้นเสียได้ละบ่หินถอนคุณที่มาฟังมาละนี่ไผได้มาฟังและผู้กำขึ้นและไปเปลี่ยน โอ้ยอย่าพากันเทียงคักไรเด้อหมอลำอยากอาย <laughs> เหลียวไปใส่กับเที่ยงที่ดีปั่นขวดเบียร์เบิด <laughs> เอาเด้อพอดีละเมียผู้นั้นเด้อละกะผู้อยู่เรือนก็ให้มาพบพอบ่เห็นหน้าสู่คนในมัมผมแม่นมัมพอละพอแม่บุญตาละตามาฟังสักกะเถือเดียวปีนี้ละคันเดือนลันที่ละกะปีละคำมาฟังสายได้ปากหินเดือเมละบังยะเก่าสละหันหน้าฟ้าฝนทุนทุกขละทุนทุนทุกกันได้เพียงกะละปะวาอุดนั่นเด้อละสะเอาตัวละผู้แหลประสัมปันมาสาไปหันครับพอเกดาขึ้นบืนคำพอเอ้ยพอยากได้ฉันมาลำมาลำมาพอนกปองไว้จะเกินจานปองคอเห็นละก็สวดแม่นพอนอก็ละหมดดินออกมาเริ่มแมวกดดิดพอแห้งจะได้ลงคำเบาบาดที่สมใจเจ้าละรอได้ความยาบาขึ้นด่านใดตะมันให้บ่กินทุกทุกสิทธิกะได้บาไปหมดทุกทุกสิทธิกะได้บาไปหมดให้คุ้มนี้ละเป็นทุนทุนมหาลำวลานีผู้ใดดีได้ละเป็นให้ถึงสัตตายามโพละนอนนี่สดีให้สำใดเสดีให้สำใดเอง โซสิมาหอดพี่น้องเสียงแหบพอดี <laughs> จ้างไปโดนก็มูแต่ว่าได้ฟังที่หลังมูก็มีพระอีเมียละวา เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ข้อแหบข้อแห่งการแสดงอาจศิลาลอยถอยลงจึงขอไปจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องเบิดสุปูสุคนเด้อหาบ่ถือหูถือตาหาเห็ดบ่จบบ่งามมือดีบ่มีหยังมาฝากพ่อฝากแม่มีเสียงลำเสียงร้องบ่มีเงินมีทองเด้อแม่เด้อมีแต่เสียงร้องเสียงลำฝากพ่อฝากแม่หอบเอาร่างกายสังขารอันบ่จบบ่งาม มาให้พ่อให้แม่ได้รับชมรับฟังดีบ่ดีก็อดสาฟังเนาะแม่เนาะดังบ่ดังอดสาเชียร์หมอลำซีดีได้ก็อยู่กับผู้ฟังนั่นล่ะแม่สีดังได้ก็อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องดีแต่เฮาเขาบ่ยองซีดีได้บ่จังไดบัดนี้ยกแรกแหกมันกราบไหวเบ้าหากันไว้คือคุณพ่อคุณแม่บัดนี้แม่คุณพ่อแม่นี่นักกึ่งท่อละนี่หาดาวซ่าเนี่ยเสียงเปียบป่าไม่บ่มีได้ยำขโมกจกขบอนเลี้ยงได้แต่ใหญ่มาลูกเต้าก็บ่มีลืมบัดนี้คามเหตุมันกะมองสันแล้วคำโบราณเพิ่นว่าคามข้องมันกะเศร้าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนยาสุบืนตกเป็นคนผู้น้อยก่อนสิศกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกลับไปเบาหาเถิดทุนมันจังแมนลูกลืมพ่อลืมแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคู่บาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกแต่เห็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลาย คนดีนี่ไปใส่กะบ่ตายดอกแม่คนดีไปใส่กะบ่อื่นตั้งแต่หมู่ยาสุเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดของให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนบอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นมาเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นได้ เถิดทูนไว้ จะแม่นนานดี ครูบาอาจารย์สอนหูจากนั้นหูจากนี่ทุกอย่างบ่มีเสียส่วนตัวผมบ่แม่นศิษย์ลืมผู้สิเถิดทูดเนื้อเอาไว้บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนในแต่เขา เว้ความเบาปัดอยู่ดาว ส่วนตัวผมหมอโชคชัยบ่เคยเบากล่าวดูถูกให้เสียหายดอกแม่ลำมือนี้จังว่าสาธุเด้อนอคุณอาจารย์สั่งวานให้แนมนำเด่นแจง ให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงหาไฟ ไต สว่าง คุณอาจารย์นำทางเป็นแสงไฟเด้อส่องแจ้งว่าลำลอง ให้ มวนดีว่าลำลอง ให้มวนดี เด้อละคุณ เว เร เวนอน เด้อคุณ เอ๋ยสาธุยกขึ้นเหนือเก่าเท่าไว้เหนือเสียนลูกเต่าบ่มีลืมลำมือนี่ก็ให้ลำดีลำมวนเด้อไผมาฟังอยู่ดีให้ว่าดีว่ามวนเบิดสุผู้สุคนไผมาฟังอยู่ดีให้หลงมักให้หลงหักโชคใช่เบิดสุคนเด้อแม่นแท้ไผก็สร้างตามแต่บ่มีลูกบ่มีผัวสาวแม่ห่างแม่ใหม่ผู้บ่มีลูกบ่มีผัวไข่หลงหักผู้ขาจนเมื่อบ้านบ่ได้เด้อสาธุ <laughs> ไม่ยัง
เป่าใส่ข่อยน้ำติ
เอากับบ่มีผัวข่อยกับเป้าใส่แล้วบ่ได้เรียกกันแล้ว เอาที่เว้นไว้เห็นยัง
เอาห้าข่อยติดเจ้ามันสิบ่ไปน้ำกันฮอดอุดร
เอามันที่เป็นอย่างเนาะเรือล่มในหนองเงินทองจะไปไหนผัวลำเมียลำมันบ่มีมุ่นพ่อโตดอกยายความเบาเล่นเสียสร้างกับบ่พ่อตาเป่าอยู่นี่10หันแล้วค่ะมันเป็นดึกๆนักๆตึกตักอันนี้หยังเกี่ยวเฮาตะทึกหันลงไปแต่หันขึ้นรถตู้ปั๊บไปอาลาดเฮาบ่สั่งเฮา <laughs> ไอ้มันติดเนี่ยถอหางเทียก็ขึ้นอยู่ดอกกันแป้งเขานามอยากหลงกันรถเฮากระไดเนาะความเบาเล่นเสียสร้างกับบ่พ่อดอกเมไล่กระท่อบ่คือไล่กระตาคันบ่เว้ากับบ่ได้หัวโบตกหัวกับบ่เปียกบ่เสียกับบ่เขาบ่เดากับบ่จำคันบ่ค้ำกับบ่หูบ่หน่อยว่าใหญ่เป็นบ่ใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วความเบาเล่นเสียสร้างกับบ่พ่อเอาละมาเห็นกันคือจังน้ำเห็นปลาคือจังหน้าเห็นเขานุ่มสาวเด้อเลยเด้อเอาเกี่ยวกันไปสักคนซ้ำเสียงมันออกมา สู่เขาเด้อหมอแค้นเด้อ แล้วงานผุละเดือนเมษาเขาที่พาไปเสาขี <laughs> เก็บไปสะกอนเงินอย่าเฝ้าดินเฝ้าล้น <laughs> อย่าเฝ้าห่อนเฝ้าห้นบอกมันไปแล้วงานก่อนสิพาไปยองคนอยู่ในเมืองอุดรบอกมันบ่ บอกมันเด้อ เอาเด้อกับฟังเด้อน้องละตาฟังเด้อน้องกับทนาดินยินรอฟังเด้อน้องทอนินยินรอสมามกันดอกผู้ใดปั่นลอนลงคิวเดินคิวละพ่อเกี่ยวว่าขาดกงละเคยตั้งคนเขียนละพี่แวนมาก็เมื่อยในใจเต้นว่าจะเปลี่ยนไปน้องผู้น้องนางคือที่กองอยู่ห้องงองมาสวยละกะดอกผู้ใดพอจะบุญอกกุนละบ่ดังสำลีแบบนี้มาสวยงามยุนตาแบบนี้มาสวยงามยุนตามาสวยสวยจริงหน้าเมื่อเวลาอย่ามองผิวพองเหมือนพิษจราไม่น่าจะเหมือนป่าปัดซ้อนแดกตาเสร็จงอนมาโตตาตาตาบนพี่น้องมั่มพอก็พอจะติกาเอาใส่ไอ้รีนอสิใดเราก็นอหลังหางสมเกือบสิลมเกือบสิลมมาลมมาปีนปีนสติคนน้ามาลำสีใสเก่งมาละแง่นางนอกคนนางคือติกองสวยจังสีสีเดมาจังใดโทษตัวละครับมางามเทละคุณมาจกเทละสู้ผู้ดีเทละน้องผู้หาเจ้าเป็นพายเยมบ่มีผัวยี่หลีที่เว้าอยู่นี่ บ่แม่นตัวพี่ตัวน้องซื้อบ่
เอาตัวจังไดเจ้ามาน้ำข่อยเจ้าเมื่อเจ้าเห็นผัวข่อยมาน้ำอยู่ติ
มันไว้ใจบ่ได้ดอก ผู้ยิ่งเนาะเปลี่ยนไว้คือหยังนี่ ฮัเทียเอามือบ้านนี่ก็กระเป๋าจากน้ำนี้เนาะฮัเทียพอเนื้อคู่แต่ว่าขัดบ่มีก็บ่ไปหยังดอกเอียลักษณะผู้ใส่เสียเอาลูกเอาผัวเบิ่งเป็นบ่ อกขนก้นกากปากหนวดสูงขาวยาวใหญ่ใส่แหวนสีหลายๆนั่นละถือลักษณะเอาโลด <laughs> ฮะเต้มันดูว่าไก่นี่แหละคันเสียว หากได้ละก็พี่มอนลำหากได้ละก็พี่มอนลำเบียกก็ไม่ต้องตะกอดกันว่าจะข้าผู้กอดกอดว่าจะข้าก็เป็นมอลำเหมือนกันนอนฟันละเทกันกลางดึก นอนฟันละเทกันกลางดึกหัวใจประเต้นตึกเต้นตึกกันเต้นตึกกันเต้นตึกกันเต้นตึกบ่คอยอย่าเดือคอยอย่าดันมาพลังกันกับบ่คืองูเขียวไก่โหรันดื้อกระใส่สอดไต่ตามือสอดในนางรักปีบังไปแบบพมมาราอาปิญญาเป็นในนางรัตนาพรหน่อยจะบังก็จะคือดอกพวกไอ้กะลาพันสัวสะตามปอนบ่เป็นนักโยกสุมนี่บ่ปานไหลหมื่นบันกับบ่ท้อเทียมยิงแสนพันยิงกับบ่คือนางนี่ตัวเฟเสียนดอกประสงงามสวยเด่นพ่อจะจับไหลเด่นนักหักขึ้นไกลเถิง รักเพิ่นที่แม่ตาแม่คุณ รักเพิ่นถึงแม่ตาแม่คุณต้องบนตาผิวกายเย็นยังใสตากบองเบกยังมาเถิดแม่คุณอกอุ่นละบ่ดังผิวกายหาใครจะมือหันคิ้วกุกใครรังวงเดือนหาใครจำเมื่อได้ส่งมาเจ้ากระดนนางสวยพังสวยพิงยิ่งยวนหน้านมผู้ให้ดังสำลีหน้านมผู้ให้ดังสำลีขอกอดสักทีขอหอมสักทีขอจูบสักทีจะได้ไปแก้มเธอหากจำนี้ก็อย่ามาทำสูงเกินดินเกินพระเย็นเกินทำไม ตินกับพระยืนเกยอยู่ทำไมพัชราสาวไทยผู้นางงามจักรวาลรักน้อยจะดาไปแค่รงคานรักน้อยจะดาไปแค่รงคานหาไข่จับปลามือนะเจ้าเอาไปดีเมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่เมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่หาไผ่กับบอกโอคือดองผู้สวยเอง นั่นกูฟังล่ำเปลี่ยนฟอนป้าป๋าฟอน อีแม่ก็คือบ่ฟอนสยามนี่เขาสิได้ฟอน <laughs> จักน้อยเด็กขันยาวขึ้นนี่สาววัยรุ่นรุ่นนี้ขึ้นมานี่รุ่นบ่ยานผัวมานี่เขาสิได้ยับไปทั้งไทยผมได้ขึ้นว่า <laughs> เอาเด้อผู้เอาลันโนละตาพ่อปันนั่นละผู้หันมัมบ่ผู้นำมกหาบันไม่สัตไทยละพี่น้องก็พาบันบอนเดินจันแล้วจันได้เขตลำซับลำละกะบางแค้นไปก็ไปเหี่ยวหัวเงินก่อนเฮ้ยพอแค้นกะคักปวดโพดเนาะ ออกบ้านถึงย่ำเนาะเมื่อดีเนาะออกเวลาใด
บ่าย 3:59แล้ว
บ่าย 3:59พี่หอดเรื่องหอดย่ำผมที่บ่ธรรมดาที่บ่แค้น <laughs> เมื่อใดผ่านไปหน้าที่เดียวน่ะบ่หมานบ่เบิดมือว่าซั่น เอาเด้อผู้เอาลันโนนะตาพ่อปันนั่นละผู้หันมัมบ่ผู้นำกะหาบันอภัยสัตว์ไทยละพี่น้องก็พาบันบอนเดินจันแล้วจันแค่ลำซับลำลำเด้อเมวันดบานี่ละพ่อใส่ไปแค่นาดังโจบีลงมาทุรินตีภาษามาลำรินตีลำนันนาดันเด้อละพ่ออูดันที่พระมาน้องของกันเสียงแค้นจันซับน้ำมานำนำลำเด้อพ่อละมาสีโนนโนนปนใส่แค้นสุดละสะเด็นไล่สวกเป็นอมาเต็มหมู่จากไปทำละผู้เป็นเต้นกี่พระเดิมเท่าเขามาหากแต่มือแม่นละกะเบาเขาปาไพนาสิพานางหลัดปาพงดงคอยยังหน้าหน่อยต้อยลอยกลางตุงโอละวันนี้มาฟังบันต่อไปโอ้ยดันนาหันเดือละว่าสัมพันธ์นี่สิเดินดงพงปาไปก็เดือแม่ปาบาลันลาสังลาเขาปาไม่ดงไงไปสุดเบือมาผลกันสักมูละแมวน้ำไม่ไปเพียงปอพี่น้ำน้องติมปาติมปาเดือดงเดือต้นตุ้มตาผู้แม่นสั่งนะปะเรียบต้นตั้งลำลำเล่งตัวปะสับสนปนหมูกะไม่มักลมปะสนเสียวไรกันลายสั่งสั่งสารพันนันตาไหลสั่งสั่นสารพันนันตาโบนันเดือดปลานานับปันดบต้องทวนสมควรแล้วสิเดินดุงคงอวยรวยละเลิงอีน้องเอ้ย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 มียุงเงี้ยวละผู้เป็นนั้นฝ่ากระทากุมละกะแม่นหงเงินโอ้นั่นลันนะบะคนฟังนินนานันลันนานวลนาปนานวลนางเอ้ยละไปล็อกเลเก็บตาโตตีนตบลมเอ้ยดอกมาละลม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 ลมเอ้ยดอกมาละลมมาละลมลมใส่สุกปลาเข่งดังเข่งลมใส่สุกปลาเข่งดังเข่งละบอกเข่งมันหน่อยลมตีไตงาเข่งมันหน่อยลมตีไตงาเอาละนะนี่สีลงไว้และบ่เดินสีหน้านวลลงไว้สั้นหอนเท่านั้นนาน อาสวดให้เสียงแค้นจักหน่อยเนี่ยพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยขอเสียงปรบมือย่ำใดก็มีให้คือเก่า เอาเมื่อนี้ก็ถือว่าดีอกดีใจอันบ่หักบ่แพงกันบ่ได้ความเมตตาจากพี่จากน้องก็สิบ่ได้เสียเสละเวลาอันมีค่าเสียสละแอร์เย็นๆพัดลมเย็นๆออกมาฟังดวงฟังเต่ามื้อนี้อ่ะสีดีไปหาหรือสีลาถอยหลังมื้อนี้สิเป็นแบบไหนฝ่ายเจ้าภาพศรัทธาของเฮาโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาถึงหอนถึงดามเด้อผู้อยู่ทั้งไตกระได เอาการมาให้นะเด้อมื้อนี้สิเป็นบุญอย่างงานหยังหรือว่างานประจำปีหรือว่างานอุปสมบทหรือว่างานอันไหนเนี่ยมื้อนี้ฝ่ายหมอหลองหมอลำบ่ท่านได้รับการประสานเด้อผู้จัดการมาจังไหนบ่ท่านมาเนาะ เอาขับรถตู้ละกะแล้วรถกระได เอาศูนย์จากบาทด้วยอาจารย์ต้น ล่องเสียงกลองมาจากหน่อยก่อน นี่ล่ะพ่อเอ้ยผมนี่แหละครับซื้อว่าโชคชัยน้อยรู้ซื้อว่าเห็นคน ลำมาโดนพ่อแห้งจะได้ยินดอกคนเบาบือดีมาเห็นแล้วพระดูเดาวาทากีริยาสำนีสรีแทวสำไน ล้างคนว่าพ่อใดสมซื้อหรือมัง ล้างคนว่าสัมมาละบ่สมดอกคงเบาคนเฮานี่ดีบ่ดีกะว่าซัวกะเบาดีกะเบาคนดีว่าต่างกัน ล้างคนว่าลำสัน ล้างคนว่าลำยาว ลำนั้นลงอยากแก่เข้าไปขาล้างคนตีลำสันพวมจีว่าลงก่อน นี่ละพ่อเอ้ยล้างคนตีบายอนผู้เห็นฟอน แม่นลาบาสาวเด้อคนฟัง เอ้ย โอ้ยโอ้ยเด้ยละนาม ยา โอ้ดีนะเจ้าภาพกันไอ้น้องขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่หมอลำก็ลืมประสานขอโทษหลายๆครับมีแต่ผู้จัดการแบบจัดการให้หมอลำก็เลยเป็นตะนอนอย่างเดียว การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อบุญจันทร์ ย่างหึม และกานาคหนูเล็กสีเงินดี พร้อมกับเป็นการอุปสมบท นาคชั้นนรงค์หรือว่าพระชั้นนรงค์บวชไปเนาะครับนี่บวชแล้วเนาะอนุโมทนาสาธุครับหลวงพี่บิ๊กของเฮาเนาะ อ่ะบัดนั้นเดี๋ยวจะอ่านไล่ซื้อและน้ำเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ฟังเสียงดนตรีซะก่อนมันสิดีเข้ากันบอกับแค้นกับล่ำครับพี่น้องอันไหนบ่ดีบอกขึ้นมาเด้อลูกชายสิปรับใส่ไหนานมาแล้วผู้บ่ย่านผัว <laughs> สุดยอด ฟ้อนรถใหญ่ฟ้อนรถ เดือนละที่ปีละครั้งบ่มีการมีงานกับบ่ได้เอาทีมงานมาพาฟ้อนดิ เอาเด้อพอได้ละพอมาแล้วบังโชคลำเด้อละเป็นมาแล้วมาแล้วมันมาหยาดมันมาอีละพอได้บ้านวานมาลาเด้อดงเด้อตาเด้อพอผู้ใดขี้ขาดละพี่ก็บอกไปอะไรเห็นแนวซื้อเด้อพอละก็บอกให้แล้วว่าให้แล้วมาซื้อบาโชคใจน้ำเด้อพอละสักขุนดาวเหนือดาวเหนือปากบาเด้อตั้งโกผู้ตั้งตนก็มาตั้งก่อนละผู้ดูนี่อ้นนอดองดึงดึง เด้อดึงดึง เอาเด้อพอดีละพอล่างคนเด้อละปฏิบันย้อนมาตะบะเกระสอนมาเศร้าละกะลำเป่าเป่าบะไทยหาไว้ยังจนอันเด้อละพอฟันละบ่ทันลำบ่ทันละเป่าตายอะไรแต่ฟังหมอลำตาแต่ฟังกับไม่ค้างนั่นเด้อกะเตคำสาอับสบะคานาบริกรฟังบึงก็มาดงโตหันโคนบึงมากมาเป็นละกะจนปีที่พอได้อะไรฮะเมืองขอนแก่นผู้นั้นเด้อดอนไปบักแกบักแกนั้นต่อกันต่อกันแต่บ้านน้องมาคนละคนละมากน้อยจังตาบ่ได้อุ่นคนมากคนนั้นเด้อละมาหนักคือหินเครื่องแง่ปะต่อดงในน้ำจบมาพอเด้อละเป็นปันนีปันนีพระดูนอเมานอเห็นนอนองเอ้ยเอาลันนอละพอแม่นปินนอมาลำเข้าใส่กัน หมอลำโชคชัยน้อยดาวเหนืออยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อแม่เด้ออยู่ทางอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีกะบอกไก่บอกไก่ขี่รถประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆกะฮอดบ้านเฮาเลยล่ะครับขอบคุณครับผม อุ้ยแม่นางเสือดาว เอาเด้อพอได้ละพอตะเบิดก่อนจะมาที่เอาเดินเสินยางลาเด้อพอละตะบะคงคงมาผมก็มาซุ่มเสียวโซหายต่อนั้นเด้อละบะพี่โยกใจโยกจะบะไข่เกี่ยวลกกะสัลพี่นั้นเด้อละศิลาดุนตะบะจับตุนจำใจตามันใส่เวลช่วยจะมาแสงทองเด่นซองดีโอนอดองอึงดึงเดือเด้อดงเด้อพี่นั้นเด้อละศิลาจากน้องทางตะบะสองทางอ่างกันละกะมาแล้วนะมาเด้อมาดงคนเดียวมองเล่เดียวดำดูผู้พื้น เดินกลางดาวเข้าเดินเดินสั่งเดินสั่งน้อยเดินสั่งเดมนอนองเฮ้ยแล้วเดิมพอเย็นสบายดอนเดียวว่าก่อนจะมาเที่ยวเอาไว้หุงไม้เปลือกหุงไม้หอมคนนมาจันมาดีบันเป็นตั้งใดดูได้พลัมดัวหัวน้อยจากในดอกดูดอกดูเดือดงเดือพี่เดือพอดูดวงดอกตาลดอกตามาลามาดวงจมดมหอมดอกกลมหอมวิกระดังงาหอมดอกอุ้มหอมวิกระดังงาซุ่มลูกขาแม่นในดอกพานาผู้ดูพวงละพวงจันกูก็ลาดูเดินสีเดินสีเด้อลุงดือเด้อลุงดือเด้อเด้อลุงดือ เอาละมาเมื่อดีมาขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อจากเมขอความเมตตาจากพี่จากน้องหมอลำสีดีใดกันอยู่กับผู้ฟังสีดังได้อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องดีแต่เฮาเขาบ่ย่องดีได้บ่ได้ขอไปจากพ่อจากแม่ด้วยหาสลักบางผากอารมณ์บาดีฟังสาวหมอลำไหวพ่อไปเมสะคอนในช่องแรกครับผม10 นิ้วนะผมขอกับการ10 นิ้วนะผมขอกับการเสียงจากจกใจร้องให้สมามแฟนลำจงได้เมตตาแฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมนานๆเสียงบานมาละหมอลำคนใหม่อันเป็นไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาเงาได้ใจว่าสวงเงาเสียงเพลงมาเสียงลำแกงอ่วงแกงง่วงมาแกงง่วงแกงง่วงมาสวนเจ้าให้บอกให้พูดยังไม่อายจากใจบ้านทุ่งพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เด้อทานกับผมโชคชัยสีบลืมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกือกกองเกือกกองมาเกือกกองเกือกกองให้เสียงกองพอไม่ค่าเสียงส่งมาจากแฟนทัวลาทุกคนเมตตากระผมบางเมตลำเมตตากระผมบางกระผมบาง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เด้อทานกับผมโชคชัยสิบลืมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกือกกองเกือกกองมาเกือกกองเกือกกองให้เสียงกองพอไม่ค่าเสียงส่งมาจากแฟนทั่วลาทุกคุณเมตตากระผมบางเมตลำเมตตากระผมบางกระผมบาง โอ้ยละตกใจเบิดแม่ผมมาเป็นเจ้าสิกู้ศาสตร์เมื่อบาน เห็นแต่หอบศาสตร์มาแต่ทั้งหลังบ่ได้แล้วมาปูทั้งหน้า <laughs> จังสี่ได้ไหมบอกเขาดีใจนะเว้ยเนาะใจหายเบิดมาเป็นสีเมียนนี่จากกันอารมณ์ เอาเด้อบ่ได้อีนะพอผู้เป็นจังสรรพคุณนะพอศรัทธาอัลลานาเป็นก่อนต่อเติมถ้าลืมเป็นก่อนมารอฟังมันไม่ให้เจ้าไทยเด้อละเป็นพี่น้องฟังแล้วเป็นมวนเอสู่นาเป็นนาบคนฟังตีนาลันลันนานวลนาปนานวลนางเอ้ยบ่เลยไปนาเลยไปนาเลยไปนาตาเบมาบัดไปเลยไปนาตาเบมาบัดไปหากสัตไทยพี่น้องก็ฟังแล้วบวนดีสีนานวลลงไว้สันก่อนตอนนั้น นา ขอบคุณครับเบอร์รอบแรกขอบคุณสาวหางเครื่องหน้าเวทีอย่าขู่อย่าลนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ